ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันอังพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับห้าพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าหกสี่ สองสี่แปด ครับเลขล่างก็ออกสี่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้ากามาแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขมันออกสี่แปด ครับชุดวินบ่มีสี่เนาะพี่น้อง ครับก็ได้แค่แปดศูนย์ แปดสอง แปดหนึ่งตัวกัน ออกสี่แปด นะครับ เอามื้อนี้ครับเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะนะไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับวันพุธที่ยี่สิบหก ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็เจ็บจับเต็มๆเลยนะพี่น้องเก้าชุดเก้าหาง นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ครับหลักเก่า ครับ ครับมีตัวเน้นนะพี่น้องนะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง ครับเน้นประมาณหาหางนี้พี่น้อง ครับอาจารย์แถมเลขสามตัวมาพี่น้องเด้อ สี่เจ็ดสอง สี่แปดสองนะครับ ลองลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะเลขสามตัว หาเป็นจังโศกจังบุญนะครับ ครับพ่อแต้มกระเชเบิ้งนะครับเด้อ ครับอาจารย์ส่งมาให้นะครับ ลาวพัฒนา ยี่สิบหกทับหกทับหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะบนล่างรูด เจ็ดกับแปด ครับชุดเต็มกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสอง ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองเก้าสองนะครับเลขสามตัวกับสี่เจ็ดสองสี่แปดสอง ครับคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสัตว์เจ็ดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอ ไว้พรคอยเข่าก็ให้แตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำมักสอบตัวใดนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม